เชื่อเหลือเกินนะครับว่าช่วงนี้ถ้าเราไถฟีดเล่นในโลกออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี TikTok หรือว่า Twitter ก็จะเห็นการโพสต์รูปของพิธีกรรายการดังอย่างพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเลยครับแต่ก็เป็นโมเมนต์แต่งหญิงนะฮะซึ่งพี่หนุ่มก็เป็นแขกรับเชิญในภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหวกชิมิของพี่พชร์อานนท์นี่แหละครับและที่ผ่านมาไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่นะฮะก็จะมีภาพของพี่หนุ่มแต่งหญิงในฉากนั้นก็จะนำมาแซวให้เสียหลักอยู่เป็นประจำเลยครับ ล่าสุดนะครับพี่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับหลังภาพแต่งหญิงของตัวเองเนี่ยว่อนเน็ตอีกรอบหนึ่งแล้วโดยเจ้าตัวบอกว่าที่พลาดในชีวิตทุกวันนี้ยังโดนขุดมาแซวไม่เลิกและวันที่เกิดกรณีวันกระเทยผ่านศึกสุขุมวิทสิบเอ็ดซึ่งหากเล่าย้อนไปกับวันที่ตบปากรับคำกับพี่พชร์อานนท์ว่าจะมาเล่นภาพยนตร์เรื่องนี้เพราะถูกให้ขอไปเล่นแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นบทอะไรจนเราหลวมตัวถอยไม่ได้ขำๆซึ่งมันก็ยังเป็นภาพหลอนของตัวเองทุกครั้งที่คนขุดขึ้นมาและที่พลิกไปกว่านั้นนะครับเมื่อพี่หนุ่มบอกว่าล่าสุดเนี่ยพี่พชร์อานนท์เนี่ยยังมาชวนให้ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องใหม่อีกแล้วซึ่งไม่ใช่หอแต๋วแตกแต่มีชื่อเรื่องว่าโคกะโหลกนะฮะพร้อมกับส่งโปสเตอร์หน้าของพี่หนุ่มในชุดลูกเสือมาเรียบร้อยแล้วด้วยซึ่งพี่หนุ่มก็บอกว่าคิดหนักมากยังไม่ตบปากรับคำเพราะกลัวว่าจะกลายเป็นตาบาปชีวิตเพิ่มอีกส่วนเรื่องที่เจ้าตัวมีการโพสต์ฟาดแบบจุกๆไอ้หน้าชามข้าวหมาเนี่ยก็เป็นการโพสต์ลอยๆนะครับไม่ได้เอ่ยชื่อว่าเป็นใครหากใครร้อนตัวก็รับไปตนแค่ได้ยินเรื่องราวบางอย่างที่มีคนนำตนไปโยงกับบางเรื่องเท่านั้นเลยโพสต์ออกไปซึ่งจริงๆแล้วถ้าคนติดตามจะรู้ว่าตนนั้นไม่ค่อยโพสต์เคลื่อนไหวอะไรในโลกโซเชียลมากนานๆทีถึงจะมีการโพสต์อะไรออกมาจริงๆถ้าตนจะทำให้เป็นประเด็นคงโพสต์รัวๆไปแล้วเพราะมีผู้ติดตามถึง สามจุดสอง ล้านคนยังไงสื่อก็สนใจแต่ครั้งนี้ได้ยินอะไรมาแล้วรู้สึกไม่โอเคก็แค่โพสต์ออกไปไม่ได้ตั้งใจตักเตือนหรือว่าแซะใครแบบระบุตัวตนขำๆไม่ได้ให้เลขเด็ดหรือใบ้อะไรทั้งนั้นแค่เลี่ยงบาลีพร้อมกับยอมรับว่าหากโพสต์ตรงๆจะเป็นคำหยาบพร้อมกับย้ำด้วยว่าตนไม่ใช่มาเฟียที่คนห้ามมีเรื่องด้วยตนเป็นเพียงแค่พิธีกรที่มีพื้นที่สื่อและคนติดตามเท่านั้นไม่ใช่ใครมาหาเรื่องไม่ได้เป็นพิธีกรธรรมดาแต่ไม่เคยคิดไปมีเรื่องกับใครก่อนอยู่แล้วมีแต่คนมาหาเรื่องให้ พร้อมกับยอมรับด้วยว่างานของตนก็เหมือนจิตแพทย์ที่ต้องคอยมารับรู้เรื่องคนอื่นทุกวันจนบางครั้งวนเวียนอยู่ในหัวและติดกลับบ้านเลยต้องคอยพบจิตแพทย์ทุก สามถึงสี่ เดือนเป็นประจำไม่งั้นก็ move on ใช้ชีวิตลำบากยอมรับคนฝากความหวังเอาไว้กับตนเยอะเลยต้องเสพแต่ความทุกข์คนอื่นตลอดเวลาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรารอติดตามกันต่อไปนะครับว่าหลังจากที่พี่พชร์อานนท์เนี่ยมีการติดต่อให้ไปเล่นภาพยนตร์เรื่องใหม่ทางพี่หนุ่มกรรชัยจะยอมเล่นหรือไม่จะสร้างตำนานบทใหม่หรือเปล่ารอติดตามครับ